ฟังดูแปลกๆอยู่นะ ติ๋มทีวีพูลแฉทิดสมปอง มีเจ้าสัวดังเสนอเงิน 16 ล้าน ฟังแล้วตกใจมาก กลายเป็นประเด็นร้อนที่ดูจะยืดเยื้อไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับปมดราม่าที่เกิดขึ้นกับติ๋มทีวีพูลที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศตัดขาดทิดสมปองต่อหน้าสื่อมวลชน พร้อมแฉยับถึงปมแตกหักวีรกรรมต่างๆ ทั้งอยากรวยไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาซึ่งหลังจากนั้นในวันเดียวกันค่ะ ด้านทิดสมปองก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงปมดราม่าที่ถูกติ๋มทีวีพูลแฉว่าไม่เคยยุ่งธุรกิจสีเทา ไม่หิวเงิน เป็นหนี้ก็ต้องทำงานชดใช้ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างพูดไม่ตรงกันค่ะ ล่าสุดติ๋มทีวีพูลก็ได้เปิดใจผ่านทางรายการช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรพร้อมเล่าถึงเรื่องราวของทิดสมปองแบบ exclusive ก่อนที่จะแฉทิดสมปองเพิ่มว่ามีเจ้าสัวรายใหญ่ของประเทศไทยเคยยื่นข้อเสนอให้เงิน 16 ล้านบาท ให้บ้านอีกหนึ่งหลัง และให้เงินอีก 100 ล้านบาท โดยบางช่วงบางตอนเจ๊ติ๋มเล่าว่าอยากช่วยเหลือเรื่องที่อยู่หลังทิดสมปองสึก เพราะเห็นว่าทำคุณประโยชน์กับศาสนามา 30 ปี บ้านไม่ต้องมาเช่าพี่ บ้านพี่มีห้องว่างเยอะมาก ก็บอกว่ามาอยู่ได้เลย ลูกพี่ก็นิยมอยู่คอนโดมากกว่า แล้วเขาก็มาเดี๋ยวนั้นเลย พอวางหูปุ๊บก็นั่งรถมาเลยตอนนั้นมาแบบยังเป็นพระ พี่ยังต้องไหว้ยังต้องกราบเขา วันนั้นมาดูที่พักว่าเขาอยู่ได้ไหม เขาชอบหรือเปล่า นิกกี้ยังถามต่อว่า ตอนนั้นทิดสมปองคุยกับพี่ติ๋มว่าอย่างไร พี่ติ๋มก็เล่าว่า เขาก็มาแล้วเขาก็มาขอดูห้อง ดูว่าตรงไหนทำออฟฟิศได้บ้าง เขาบอกเขาชอบมาก เขาบอกเขาจะสึกวันที่ 29 ตอน 13:09 น.แล้วเขาจะมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเรามาช่วยกัน ผมจะมาช่วยทีวีพูลด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำงานให้เต็มที่เลย และก็เป็นสัญญาจากเขาในตอนนั้น และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน เขาก็โทรมาอีกทีนึง บอกว่ามีเจ้าสัวใหญ่เขามา offer ผมเจ๊ติ๋มยังเล่าต่อว่าเป็นเจ้าสัวตระกูลใหญ่ของประเทศไทยเลย มาซื้อตัวเขาแข่งกัน เขาบอกว่าเขาให้ผมแค่นี้นะ พี่ให้ไหม พี่บอกว่าพี่ไม่ซื้อตัวใครอยู่แล้ว โดยนิสัยของพี่จะมาก็มา ไม่มาพี่ก็ไม่ได้ต้องการอะไร เขาก็ดีถ้ามองสองมุม แต่ถ้าลองกดด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ สิ่งที่เขา offer ให้ก็คือ 1. เงิน 16 ล้านให้เลยทันที นี่ยังไม่พอนะฟังแล้วจะตกใจ ยังให้บ้านอีกหนึ่งหลัง ให้เงินอีก100 ล้านบาท เพื่อตั้งบริษัทแม่ปองที่จะทำอะไรก็ได้ นิกกี้ยังถามต่อว่า แล้วพี่ติ๋มไม่บอกเขาไปล่ะ ว่าถ้าได้เยอะขนาดนั้นก็ไปเถอะ เธอก็เล่าต่อว่า พี่ก็บอกเขาว่าให้เยอะขนาดนี้ต้องคิดสองแบบแล้วนะ ว่าเขาเอาไปเพื่อทำธุรกิจ หรือเขาเอาไปเพื่อเป็นนักการเมือง แต่ถ้าเอาไปทำธุรกิจคือสัญญา 5 ปี และแบ่งกำไร 20% โอ้โห นี่เป็นดีลที่ดีมาก พี่ก็บอกเขาว่ามันผิดปกตินะ เราก็ต้องคิดว่ามันผิดปกติไหม เราก็ต้องคิดว่าคอนเอาแล้วเป็นกระแส และเราก็เป็นกระแส ก็ให้เขาคิดดู เพราะถ้าไปเล่นการเมือง ถือว่าเราอ่อนหัดนะ เพราะเราอยู่ในวงการพระสงฆ์มา พี่ก็บอกว่าลองคิดอีกสักพักดีไหม ไปคิดให้ดี แต่ถ้าอยากได้ก็แล้วแต่คิดเลย แต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าธุรกิจแล้วแหละ ถ้าเขาให้มากขนาดนี้ พี่ก็ให้คำแนะนำแค่นี้เอง และพี่ก็คิดว่าเขาจะไม่มานะ เพราะทางนั้นให้ offer ดีมาก แต่วันที่ 29 ตอน 14:30 น.เขาสึกและเขาก็มาอยู่กับพี่ บอกจะมาช่วยสร้างทีวีพูลให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย